เอาเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ใน Wachi TH Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Revenge นั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเจ้า Gladiator นะครับ ช่วงนี้เล่นตัวนี้อยู่แบบยาวๆเลยนะครับ ตั้งใจทำของแบบค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสน่าดูนะ ก็โอเค ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลง Nest นะครับ ไปรำลึกความหลังกันหน่อยนะครับ ใน Nest Multicore แล้วก็ Archbishop นะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของชุดสวมใส่กันก่อนนะครับปึ๊บ ก็ตอนนี้นะครับผมได้พยายามตีบวกของในตัวเนี่ยเป็นบวก10ทั้งตัวแล้วนะ ก็ไล่ทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเจดที่ใช้เนี่ยก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเจด90 บ้างนะครับ ไม่ใช่ 93 ทั้งหมดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็พยายามผสมระหว่าง Strength แล้วก็ AGI นะครับ เพื่อให้มันได้ Critical นะครับ เท่าที่จะทำได้นะ โดยที่ให้มี Strength อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่ทำ damage ได้ด้วยนะ อันนี้ผมยังแบบว่าเลือกชั่งใจไม่ถูกนะว่าจะไปแบบว่าเอา Strength ล้วนเลยแล้วให้มัน crit น้อยๆเนี่ย หรือว่าจะเน้น crit เยอะๆแล้วแบบว่า Strength มันต่ำๆพลังโจมตีมันก็จะน้อยนะครับ แต่เน้นว่าติด crit บ่อย ก็เลยแบบว่าเน้นเอาแบบ 50-50 ไปก่อนนะ มันก็จะได้ ตอนนี้ก็จะได้พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 170,000 นะครับ แล้วก็ critical ที่ 32% แล้วก็อะไรอีกเอ่ยอาวุธบวก 13 ครับ ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นดาบแล้วก็เจ้าสนับมือนะ เครื่องประดับก็ประมาณนี้ครับให้ดูกัน ก็ยังบ้านๆนั่นแหละนะครับ หาจากดันล้วนๆเลยนะครับ ตกมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่มีอะไรเนาะซิลก็ปกติครับ ก็หาอะไรได้ก็แชร์นั้นไปนะ ก็นี่ผมได้มาฟุกๆมานะ ได้FD นะครับ Final Damage น่าจะเป็นของ Level 80 ก็เลยเอาติดๆไปนะ <coughs> ปกติครับ skill ก็เน้นไปที่ Finish Attack นะครับ Rage แล้วก็ Triple Slash นะ อันนี้เป็น Evasion Slash ครับ ยังจริงๆแล้วมันมีขายอยู่นะครับสำหรับอันนี้แบบสีทองนะ มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% แต่ด้วยเงินของผมที่มันค่อนข้างที่จะเนี่ยนะ <laughs> ก็ตีบวกตัวเองไปจนเหลือแค่นี้นะก็แบบว่าเราเน้นของก่อนนะ skill นี้มันไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ มันสแปมได้บ่อยๆอยู่แล้วนะ แล้วก็อะไรอีก หมดแล้วแหละ skill ที่ใช้ก็เดิมๆนะครับ Gladiator มันไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้วนะ ก็โอเคครับผม เข้าไปดูกันเลย เมื่อกี้นี้ผมลองซ่าเข้าไปลุย hardcore เองนะครับ ด้วยตัวคนเดียวนะ ก็เดสมอลเล่ตายตั้งแต่ด่านแรกนะ <laughs> เอาเรื่องเลยโอ้แบบว่าจะโหดอะไรเบอร์นั้นเป็นแค่แบบ Multicore Nest นะครับ คือเข้าไปเนี่ยเจอตัวแรก stage แรกเลย ผมก็ไม่ไหวแล้วอะโดนระเบิดตายคาที่นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบธรรมดานะครับ <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวเราจะลุยกันทั้ง2ดันเลยนะครับสำหรับ Multicore Nest เนี่ย ดั้งเดิมมันจะมีที่มันตีคู่กันมา มันจะเป็น Apocalypse Nest นะครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะ เห็นมันเหลือแค่ Multicore นะครับ ผมอุตส่าห์อยากจะไปตีเจ้า Apocalypse นะ เจ้าตัวอะไรกลมๆ ใหญ่ๆ สีเทาๆ เนาะ ถ้าคนเล่นสมัยก่อนๆเนี่ยจะรู้จักนะครับสำหรับ Apocalypse Nest นะครับ เซตมันค่อนข้างที่จะดูดีสวยหรูทีเดียว ก็โอเคลุยกันเลย กับ Counter Attack Multicore Nest นั่นเองนะครับ โอเคยังไม่ถึง buff เรามี Mercenary ไปด้วยนะครับ เป็นตะลุงช่างตีเหล็กนะ ก็นั่นแหละ เปิดกล่องได้มาครับ โอเค เอาไปกินก่อนเลย โดนไหมล่ะ ยิงบีม ยิงบีม วายไม่โดน วายไม่โดน ฮึด 1 2 3 4 5 ม้วน ทุบ ปึ้ม อ้าว เฮ้ย เสียของเลย <laughs> อะไรกันอ่ะ อ๋อ มารวบรวมพลัง เฮ้ย ชิบหายแล้ว มารวบรวมพลัง ไอ้ตัวนู้น ใครเปิดได้ ได้ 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 แล้วก็ได้ เอาหมด โถ นะ หลบได้ อ่ะ ตายไหม ไม่โดน ฮะ <laughs> ลุง เดี๋ยว <laughs> โดนลุงลัดช็อตว่ะ โอ้เซ็ง เมื่อกี้ลุงทุบให้นะ เจ็บใจเลย <laughs> ก็โอเคครับ เราผ่าน stage แรกไปได้แล้วนะ แบบ เนี่ยลงอันนี้ผมรู้สึกชิวๆอยู่นะ แต่แบบว่าเมื่อกี้เนี่ย ไปลองซ่าเข้าไป hardcore นะ ไม่ไหวเฉยเลยว่ะ ปุ๊บ โอเคครับ อันนี้มันให้เรา จัดการกับผู้พิทักษ์ในประตูทุกตัวให้ครบนะครับ ก็โอเค เริ่มแรกที่ตัวนี้ แล้วก็ต้องคอยหลบเจ้าตัวนั้นมันจะเคลี้ยงค้อนมา ปึ๊บ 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 แล้วก็ไปกดสวิตช์ อันนี้ ปึ๊บ เพื่อเข้าไปข้างใน แล้วก็ทำอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ออกไปใหม่นะ ปึ๊บ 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 นี่แน่ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวเองเจอกัน เดี๋ยวเองอะรอก่อน รอก่อนนะ โยนอยู่ได้ขวานนะ รอก่อน รอก่อน ฮึด ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ย โอ้ย โอเค ความอมตะหาย บัฟไปหนึ่งที ปึ๊บ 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 เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ โห ลุงโดนมา ลุงโดนไปที ลุงโดนไปที เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว ติดฉาก อะไรของมันมันอะ ทำอะไรอยู่ เฮ้ย โยนขวาน นั่นแน่ ฮะ นั่นแน่ เอาไปกิน แพรรี่ นี่แน่ ลุงอย่าลัดช็อต <laughs> ไม่ได้เลยนะลุงเนี่ยหวดเอาหวดเอาเลยว่ะ <laughs> โอเค ก็เราผ่าน stage ที่2มาได้ครับ ต่อ Buff ไปที buff ไปที อันนี้เป็นอะไรอ่ะ หินกลิ้ง โอเค ทีได้เลยไหมเดี๋ยวต้องรอ ทีได้เลยนี่หว่า ฮึบ อึบอึบอึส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 ฮึบเฮ้ยเชะ โอเคครับ ตรงนี้ ข้างหลังเนี่ยพังให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะโยนหินมา โยนมา เจ้าแก๊งหินกลิ้ง เราก็รอหลบครับ ไม่มีอะไรมาก โยนมาอีก โยนมา โยนมา ฮึบ โยนมา โยนมา ฮึบจุ๊บ เอาติดโถ <laughs> อ่ะโดน เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวโดนอีก <laughs> โห เมื่อกี้ผมจะใช้ ซ้ายดอทนะหลบเข้าไปมันติดหินนะ ไฮเปอร์ได ปุ๊บ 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 เรียบร้อย <coughs> ทำความคุ้นชินกับมันพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Hyper Drive เนี่ย ใช้แรกๆนี่แบบว่าโอ้โหไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เลยครับเพราะมันต้องเล็งเองนะมีความยากในการใช้อยู่เหมือนกัน โอเคนี่เป็นเจ้า Manticore ครับ เป็นเวอร์ชัน Counter Attack ก็ดูแล้วไม่ต่างจากสมัยก่อนเท่าไหร่นะหน้าตาโดยรวมแล้วยังเหมือนเดิม เอ้ยจึ๊บไม่โดนนี่หว่าโถ่เอ้ย เฮ้ยมือไอเวสแลสหลบได้ว่ะเสียใจด้วย เอาไปทีทุบหัวเนี่ยเอาไปทีไม่โดนด้วยนะเซ็งเลย มานี่ ฮึด ยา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 ฮะ มาละมาละ ปึ๊บทำอะไรอ่ะไม่รู้เรายิงไซโคนไปมันบินว่ะ โอเคโอเคหลบหลบปุ๊บหลบหลบ ยาวไปยาวไป ไม่มีอะไรนี่หมดหรือยังอ่ะ หมดได้แล้วมั้ง นั่นแน่นั่นแน่ ลงพื้นไหมลงพื้นไหม เฮ้ยโอเคไม่ได้กินเราฮะจังหวะนี้ ให้ไปได้ได้ได้อีกได้เข้าไป ฮึบ Infinity Edge จึ๊บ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 ทำจอดำเหรอไม่เป็นไรใช้ติแล้วอมตะตายเยี่ยม โอเคเรียบร้อยนะครับตัวแรก ชอบอาวุธบวก13นะมันเป็นออร่าสีแดงนะครับเวลาเราฟันเนี่ยตัว คลื่นของดาบมันก็จะเป็นสีแดงๆด้วยนะ ใครที่อยากได้สีอย่างนี้ก็ไปบวกกันซะนะครับ13บวกไม่ยากนะครับสำหรับ13ก็มีแลกกับเงินกันนั่นแหละนะครับบวกยาวๆได้เลยนะเพราะว่าที่ผมบวกมามันก็ไม่ได้แตกนะ มีแร่ครับแร่ที่ใช้แตกไปรอบนึงนะครับแต่ตัวดาบยังอยู่เท่าเดิมนะบวกอะไรก็ยังอยู่เท่าเดิม มันแตกไปตอนผมบวก12รอบเดียวครับแล้วก็ที่เหลือก็บวกได้ปกติ แต่เกินกว่านี้ไปคิดว่าความเสี่ยงที่อาวุธจะหายไปเลยมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ ก็เลยต้อง safe ๆหน่อยครับ เมื่อกี้ผมลืมสังเกตว่าไอเทมมันให้อะไรบ้างเนาะก็ไม่รู้เนาะช่างมัน <laughs> นะครับปึ๊บแล้วมีตะลุงเบอร์ลินนะลุงอันนี้โอเค อันนี้ตัวด่านมันจะมีความซับซ้อนในการเล่นมากกว่าของเจ้า Multicore นะครับ ซึ่งวิธีการหลบหลีกอะไรพวกนี้ผมก็ ไม่ค่อยชำนาญนะจำไม่ค่อยได้แล้วเราเน้นว่าเราฆ่าเป้าหมายให้ไวที่สุดก็พอครับ <coughs> เอ๊ะโอเค เป็นเจ้านี่มันชื่ออะไร Half Golem Toad เอ้ยจับเอ้ยหลบได้ ทำไรอ่ะ เฮ้ยขอวิ่งก่อนปล่อยเห็ดปล่อยเห็ด เอ้ย มาแล้วมาแล้ว กรุณารีบหนีไปยังสถานที่ปลอดภัยเหรอ อ๋อให้ออกไปจากวงกลมครับโอเคโอเคโอเคอะชิบหายโดนเห็ด แล้ววิ่งเอาวิ่งได้นี่เราก็วิ่งสิครับตีหน่อยแล้ววิ่งต่อไป หมดละโอเค Finish Attack เข้าข้อไปสิ42 ล้าน เรียบร้อยครับเมื่อกี้นี้ก็อย่างที่เห็นนะครับวิ่งออกมาให้หลุดจากวงกลมสีเหลืองๆนั่นนะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ แล้วก็อันนี้โอเคคราวนี้เป็น Punisher Blast อ้าวเฮ้ยมีดึงเอ้ยโอ้โหโดน ฮึบฮึบฮึบพารี่โอเคฮึบ โชะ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 ปุ๊บหลบ เราพลิ้วพออยู่แล้วฮะ ทางนู้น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 มาหลบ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 โอเค เอ้ยเอ้ยลุงลุงลุงมานี่ <laughs> ลุงโดนละลุงโดนละลุงกูไม่รอดละ Hyper Drive ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหไม่ตายแข็งเป๊กขนาดนั้นนี่แน่ ตายสิเออ โอ้ parry นี่มันแรงจริงนะ14 ล้านใช่นะ ทำไปเล่นไป โอเคคราวนี้ Comeback Archbishop ร่างเล็ก คาวซาม่า Yo man เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะอ้าว กลายเป็นว่าเรากระโดดถอยหลังมาเข้า skill มันนะ นี่แน่ parry เข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ปลอดภัยหลบก่อน Hyper ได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 สิจัดไป มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมอ้าว มีความแปลกๆถอยออกให้ห่างจาก skill ก่อนละกันนะ ตามนั้นครับ ลุงจะโดนอีกแล้วนะ ฮึบ ฮึบ รัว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 ฮึบหลบฮึบปุ๊บเอสอ้าว ตัดขามันก็ตายแล้วนะ โอเค คราวนี้มันจะปลุกชีพโกเลมขึ้นมาฮะ เจ้านี่แหละที่จะเป็นปัญหานิดนึง เพราะว่า skill มันแบบว่า AOE มันเยอะนะครับ แต่ด้วย damage อันมหาศาลของเรานะ เพราะเราค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกันนะครับ ในการที่มาสู้กับมัน เราจะจัดการมันให้ไวที่สุดแล้วกัน โดนก่อนเลยงั้นเซ็ง เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ parry ยังเป้งอะนะ แต่กันไม่อยู่เหรอ เฮ้ยไฟอะ มันมีไฟด้วย ทำไมนายมีไฟด้วยล่ะ เดี๋ยว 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 แล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ย อย่างนี้แหละ คิดว่าเข้าได้ละ โอเค ตีไม่โดนอ่ะ โดนแล้วนี่หว่า ไฮเปอร์ไดชนกันตรงๆนี่แหละ ยังไงได้อีกไหม คราวนี้อะไรอีก ไม่รู้ บัฟ ปึ๊บ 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 Infinity Edge ใช้ท่าที่เราเป็นอมตะแล้วกัน ให้ตีท้อง นี่กูก็ตีท้องอยู่เนี่ย ไม่เลือดไปยุบเลยล่ะ <laughs> หรือไม่โดนจุด อะไรวะ หลบตรงนี้เหรอ ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย โอ้ โดนพิษ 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 อ๋อ ให้หลบตรงนั้นครับ เมื่อกี้นี้นะ หลบตรงนี้ครับ แล้วเราจะไม่โดนพิษ เข้าใจละ แล้วยังไงต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้อัดท้องโกเลมครับ ตายแล้วนี่ โอเค โถ่เว้ย ทุบมั่งซ้ำนี่ไง ทำเรางงนะ <coughs> หลักๆก็จะมีบีมที่มันยิงออกมาก็บีมหลบไม่ยากอยู่แล้วครับ แล้วก็มีพิษนี่แหละที่เราต้องรู้หน่อย ถ้าใครที่เลเวลน้อยๆมานะครับ ด่านนี้ลงได้ตั้งแต่เลเวล 93 นะ ใครอยากลองก็มาลองดูได้นะครับ ไม่ยากเลยนะ เท่าที่เห็นนะครับ พลังโจมตีมันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรเท่าไหร่ <coughs> มาเป็นตี้กับเพื่อนก็ได้ครับ น่าจะ สนุกไปอีกแบบ เลเวลน้อยๆมาจะได้สู้แบบสูสีสูสีหน่อยนะ ก็ซ่อมของแพงเหมือนกันนะเนี่ย ลงทีโดนไป4ทองอ่ะ <laughs> ได้เงินเท่าไหร่เนี่ยไม่คุ้มด้วย <laughs> เงินไม่กระดิกขึ้นมาเลยนะ ดูซิได้เงินเท่าไหร่เนี่ย บูด้านักเคิลเกียร์เหรอ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะครับ ของที่ได้ก็เป็นของเลเวล 90 ด้วยอ่ะ เอาไปทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> โอเค เงินล่ะ เงินได้ไม่คุ้มอยู่แล้วครับนะ เหมือนว่าลงฟรีอ่ะ ลงไปงั้นแหละ แต่มันได้แร่ไอ้เจ้านี่ เอาไปทำพวกแผ่น plate skill seal อะไรพวกนั้นได้นะครับ หมดแล้วนี่หว่าใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ก็โอเคครับผมใน part นี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาลงให้ดูกันนะไว้ยังไงมาพบกันใหม่ได้ใน part หน้านะครับ ใน Dragon Nest นั่นเอง ลุงเกะกะ <laughs> วิ่งระวังกล้องอีกให้ตายเหอะ ดูมันเป็นนะ <laughs> ก็โอเคครับ วันนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
오빤 강남스타일.